สวัสดีครับวันนี้มาดู น้องขวัญตอนเช้าๆนะครับ เริ่มตุมุตุมิแล้วนะครับ นี่ครับ รูปหล่อของเรานะครับ อ้าวเห็นวิลล่าแล้วครับ เห็นวีล่านะครับ ท่านครับวิ่งไปแล้วไปเข้ากรงแล้วครับ นี่น้องขวัญนะครับตุมุตุมิของเรานะครับ เราไม่สนใจเลยครับวันนี้ เขาอยู่กับพี่แฮปปี้ด้วยนะครับตรงนี้ อยู่ใกล้ๆกันนะครับ นี่เราเพิ่งจะเก็บขยะนะครับ เก็บขี้นะครับเก็บขยะนะครับ ดูครับ อยากเล่นกับวิลล่านะครับ อยากเล่นกับน้องวิลล่านะครับ ให้น้องขวัญอยากเล่นกับน้องวิลล่านะครับ ว่าไง สวัสดีครับยัง สวัสดีครับยัง นะครับผมก่อนแล้วครับเฉยๆแล้ว แล้วครับเฉยๆแล้ว ขวัญ ครับเฉยๆก่อนแล้ว วันนี้พี่วัดไม่อยู่นะวันนี้ วันนี้พี่วัดจะไปเข้าค่ายนะครับ ลูกเสือนะครับ ที่โรงเรียนบ้านที่โรงเรียนช่างบุญนะครับ ก็เลย ไม่ได้มาอยู่เก็บขี้น้องขวัญนะครับ เออวันนี้ต้องไปเข้าค่ายแต่เช้านะครับ นี่นี่ นี่ดูครับ เล่นกับวิลล่านะครับ ไหนละ นี่ครับน้องขวัญ ครับไปไหนละ ครับไปแล้วครับ ครับขี่ช้างไปทิ้งแล้ว ช้างไปทิ้งจะข้าไปทำความที่สกปรกนะครับ นะครับนำโชคนะครับ นี่ก็น้องขวัญของเรานะครับ ตาสวด ถอยก่อนถอยก่อนไม่เอาไม่เอา ดื้อนะครับมึน มึนมาก อะไรอยากกินอะไร ตัวไม่เดียวเดี๋ยวนี้แหละ พี่แฮปปี้เจ็บตานะครับเดี๋ยวจะต้อง ทายานะครับทาทุกวันนะครับ เพื่อให้หายเจ็บตานะครับ นี่ท่านตูดให้อีกแล้วครับ ไม่อยากให้เห็นหน้านะครับอยากให้เห็นตูดนะครับ จับงานเองเล่นทำไมหืนี่ครับดูพี่แฮปปี้นะครับ เมื่อวานดื้อนะครับเมื่อวาน ดื้อนะครับ เมื่อวานดื้อวันนี้จะให้อดอาหารนะครับ อยากดื้อมากนะครับไม่ให้อดอาหารนะครับ ไม่เอาถอยไปเป๊ะ นี่ครับมึนนะครับมันพี่มันน้องทั้งหมดเลยครับ ถอยไปเลยไม่เอา พี่ ไอ้โกนพี่เองเนี่ย ปีนี้พี่ปี้ตัวใหญ่นะครับ ปีนี้ใหญ่ขึ้นแรงนะครับ เลย ช่วงนี้ก็อยู่บ้านยาวๆนะครับ หลังจากโควิดมานะครับไม่ได้ออกงานเลยครับ ก็ไม่ค่อยได้เดินด้วยนะครับ นี่น้องขวัญอยากเล่นกับพี่ปี้ เห็นไหมเนี่ยน้องขวัญอยากเล่นกับพี่ปี้ อยากเล่นกับพี่ปี้บอกฮะ ตามนะครับชอบเดินตามนะครับไม่ให้อยู่ ไม่อยากอยากอยู่ใกล้ๆนะครับอยู่ห่างไม่ได้นะครับ เดินไปไหนจะไปด้วยนะครับ งายาวนะครับงาใหญ่ด้วย อะไรจะไปไหน จะไปไหนอ่ะฮะ ดูครับดูทำหน้าตาใสนะครับกวนตีนมากครับมึน วันนี้จะเข้าร่มไหมเนี่ย เมื่อวานกินน้ำเฉะเต็มโรงเลย เดี๋ยวเราเก็บขี้เสร็จเราก็จะไปตัดหญ้านะครับ เดี๋ยวพามาดูพี่นำโชคนิดหนึ่งนะครับ พี่นำโชคก็ยังไม่ได้เก็บขี้นะครับ นี่ครับพี่นำโชคยังไม่ได้เก็บขี้นะครับ หนูยาแล้วครับเห็นเดินมาก็ นึกว่าจะเอาอาหารนึกจะเอามายาเอายาให้กินนะครับ <coughs> จะเดินหานะครับ เดี๋ยวพี่นำโชคจะได้ออกงานแล้วนะครับ ควานเขาจะมาอยู่แล้วครับพี่ลูนเขาจะมาอยู่นี่นะครับ จะได้พานำโชคออกงานแล้วนะครับ พาเที่ยวได้แล้วครับ นี่ครับนำโชค งายาวเร็วนะครับ ก็เริ่มอ้วนขึ้นมานะครับนิดหนึ่งครับ ครับ เมื่อกี้ก็ได้ตัดไปนะครับมีคนโทรเข้ามานะครับ มีธุระนะครับเมื่อกี้ ก็เลย ได้ตัดออกไปครับตอนนี้ก็ได้กลับมานะครับอาจารย์เข้าร่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับพี่ดุนนาครับ จอมโอ้ยครับ ร้องกินอย่างเดียวครับ นี่ก็อาบน้ำให้เสร็จแล้วนะครับ อาบน้ำให้เสร็จแล้ว จอมโอ้ยร้องแล้วครับร้องกินน้ำ ไม่กินสับปะรดครับกินเหลือเยอะมากนะครับจอมโอ้ยของเรา เป็น ตัวที่ ตัวที่ไม่ชอบออกไปไหนครับชอบอยู่แต่ในบ้านครับ ถ้าเป็นคนก็นิสัยดีมากครับไม่ออกจากบ้านครับ อยู่แต่บ้านนะครับ อาบน้ำเสร็จแล้ว เราจะอาบน้ำให้ น้องขวัญกับพี่แฮปปี้อีกนะครับวันนี้ เมื่อเช้าก็ได้ตัดต้นไผ่ให้กินนะครับ ประมาณสามกอครับ กินต้นไผ่ครับแล้ว สับปะรดมาส่งพอดีนะครับ นี่ครับพี่แฮปปี้ ตัวโตกว่าลูน่านะครับ โตกว่าแต่งาไม่ยาวนะครับ เป็นช้างงาออกช้านะครับ ไม่เหมือนน้องขวัญนะครับงาออกเร็วนะครับ ไอ้ขวัญแฉะมาแล้วมานี่มา มาเลย แฉะมาแล้วครับน้องขวัญกินน้ำแฉะมากครับช่วงนี้ มาเลย มา มาเอง มาเอง นี่ครับ เขากินน้ำชอบคายเยอะนะครับน้องขวัญ ก็จะแฉะนะครับ พี่แฮปปี้ก็กินไม่คายนะครับ นี่ก็พี่ลูน่าอาบน้ำเสร็จก็ยืนกินหญ้านะครับ อยู่ร่มนะครับ น้องขวัญก็ กินน้ำชอบเล่นนะครับเล่นมากกว่ากินนะครับ หาน กินดีๆเบิ้งละ ก็มืดๆนะครับอยู่ในร่มนะครับ เลิกกินแล้วครับ เดี๋ยวเราจะอาบน้ำให้เขานะครับเขาจะกลัวน้ำครับวันนี้ ให้อาบไหมครับเอ่ย อ้าว ถอยไปไหน กลัวน้ำนะครับไม่ให้อาบนะครับ น้องขวัญของเราครับ กลัวน้ำมาก หนาวหนาว เราจะอาบประมาณนี้นะครับใส่ยางนะครับ ตอนเย็นๆค่อยไปเล่นน้ำกับพี่แฮปปี้ครับ วันนี้พี่ขวัญไม่อยู่นะครับโอ้ย พี่วัดไม่อยู่นะครับพี่วัดไปโรงเรียนนะครับ ไปเข้าค่ายลูกเสือนะครับ นี่ก็อาบพี่แฮปปี้ต่อนะครับ สไตล์เดียวกันครับ แต่ตัวนี้ เราเผลอไม่ได้ครับพุ่งมาครับ พุ่งใส่ขวานนะครับ จะพุ่งใส่อย่างเดียวนะครับ ต้องระวังระวังเอานะครับ ประมาณนี้นะครับ อาบเยอะไม่ได้ครับเดี๋ยวจะแฉะนะครับ ถ้าแฉะแล้วจะไม่มีที่ยืนอยู่ร่มนะครับ แล้วน้องขวัญก็แย่งพี่แฮปปี้กินนะครับ แฮปปี้ก็หวงนะครับไม่อยากให้เอามา นี่ครับ ยิ้มหน้ามายาวนะครับ เราจะไปปิดน้ำครับ บิลล่าอาบน้ำยัง อาบน้ำยังนะครับ บิลล่านะครับ ชอบอาบน้ำนะครับหมาตัวนี้นะครับขี้ร้อนนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะโยนหญ้าให้ช้างก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ โยนให้ แฮปปี้กับน้องขวัญนะครับ ช่วงนี้น้องขวัญไม่ติดกล้องเลยช่วงนี้ หันตูดให้กล้องอย่างเดียวเลย โอเคนะครับขอบคุณครับ